สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับเราสองคนพ่อจ๋าแม่จ๋าพาเที่ยว
พาเที่ยว
วันนี้เราสองคนอยู่ที่ไร่อินทผลัมชื่อไร่ว่าไร่มาลัยทรัพย์อยู่ที่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรีใกล้ๆกับกรุงเทพนี่เอง
มาลัยทรัพย์ ใช่ เมื่อกี้อยู่บนรถเราอยู่สวนผึ้งมาหน่อยเดียวนะแล้วมันฉลับออกมาหน่อย
ฉลับมานิดนึงนี่ข้างหลังของเราต้นอินทผลัมเขามีชื่อต้นด้วยนะนี่ต้นนี้ชื่อพลอยไพฑูรย์พริกเฮนฮออยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นผลอินทผลัม
กันพวกแมลงนะ
กันพวกแมลงกันลมกันฝนอะไรเงี้ยก็มีอยู่หลายต้นเหมือนกันนะผลิตผลเขาก็มีการตัดขายอาจจะบางต้นนี้ก็มีการตัดไปบ้างแล้วเราลองไปถามเจ้าของไร่ดูนะว่าพื้นที่ตรงนี้มีทั้งหมดกี่ไร่แล้วก็มีกี่สายพันธุ์
บางทีเราเองเราก็ยืนนึกอยู่นานเหมือนกัน <laughs> ใบฮีเหลืองเนื้อเยื่อ ถ้าเป็นมะม่วงอกล่องคือกำลังหาม ยังไม่สุกเต็มที่ ถ้าอินทผลัมทานผลสุก เวลาเขายังไม่สุกจะติดฝาดเหมือนกล้วย สวัสดีค่ะนะคะยินดีต้อนรับสู่ไร่มาลัยทรัพย์ไร่เกษตรแบบผสมผสานอยู่อำเภอบ้านคาจังหวัดราชบุรี อินทผลัมโดยทั่วไปแล้วพื้นเพเขาจะอยู่ทางตะวันออกกลางมีมากกว่า 200 สายพันธุ์ในไร่ของเราเราจะคัดสายพันธุ์ที่เด่นๆของแต่ละประเทศปลูกในไร่นี้อยู่มีประมาณ 10 กว่าสายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี้ก็คือเราเรียกว่าพันธุ์บาฮีเนื้อเยื่ออันนี้เป็นสกรูมาจากประเทศอียิปต์มีอัจจวะถือว่าเป็นอินทผลัมของพระเจ้าแล้วเขาถือศีลอะไรเนี่ยค่ะก็ต้องทานเป็นสิริมงคลกับชีวิตอาซาอีโกเนซี่ เยอะหลายสายพันธุ์เลยแต่ละสายพันธุ์เขาก็จะมีจุดเด่นของเขาบาฮีก็จะเป็นพันธุ์ที่ทานผลสดได้ดีที่สุดหวานกรอบเป็นสกรูเนี่ยจะลักษณะเด่นเขาคือผลใหญ่เนื้อหนาเป็นพันธุ์ที่ทานผลสุกเขาจะหวานหอมมีอบูดาเบียโตเต็มที่แล้วก็ใหญ่ประมาณฟองไข่ไก่เป็นพันธุ์ที่ลูกใหญ่ที่สุดจะเป็นพันธุ์ที่ทานผลสุกเป็นผลแห้งที่ดีที่สุดจะเป็นเรดเลดนัวราชินีของอินทผลัมอบแห้งนี้เราจะทานผลสดไม่ได้เลยความฝาดเขาจะสูงมากเพราะมีสารที่เรียกว่าเทนนินจะเป็นสารที่มีความฝาดแต่พอเราผ่านกระบวนการให้เขาอบแห้งแล้วเขาจะหวานโดยธรรมชาติอบแห้งไม่ได้เชื่อมนะคะแล้วความหวานของอินทผลัมเนี่ยจากงานวิจัยของมหาลัยเขาจะบอกว่ามันจะเป็นโมเลกุลเดียวร่างกายสามารถที่จะดูดซึมได้เร็วเพราะฉะนั้นชาวมุสลิมแล้วเขาถือศีลอดกลางวันเขาไม่ทานอะไรเลยพอตอนเย็นเขาทานอินทผลัม5
เยอะเลย
เม็ด 7 เม็ดเขาจะฟื้นฟูพลังงานได้เร็วเพราะว่ามันเป็นน้ำตาลที่สามารถที่จะดูดซึมไปร่างกายนำไปใช้ได้เลยในไร่เรายังมีอีกสายพันธุ์หนึ่งคือเมจูเรียกว่าราชาของอินทผลัมมีทั้งราชามีทั้งราชินีอยู่ในไร่นี้จะเป็นเนื้อหนาแล้วก็หอมบางสายพันธุ์ที่ทานแห้งได้เช่นคาราสควาสแต่ว่าพวกคาราสพวกฟาสเนี่ยพอละแห้งแล้วเปลือกเขาจะไม่แนบกับเนื้อต้องแกะเปลือกออกยิ่งถ้าเป็นเด็กทานผู้สูงอายุทานอาจจะเป็นระคายเคืองวันนี้พอดี packaging เนี่ยเราทำส่งอตกค่ะ
นี่มันต้นอันนี้พันธุ์อะไรนะชื่อพันธุ์เนี่ยจำยากยาก คือแต่ละสายพันธุ์นี่จำยากมาก
มันมาจากตะวันออก
ภาษาจะออกแนวแนวอาหรับ
ค่ะ
ใช่
เข้ามาในไร่มาลัยทรัพย์เนี่ยค่ะ คุณจะพบกับพลอยนพเก้า
เมื่อกี้ที่เห็นติดชื่อป้ายไว้เนี่ยไม่ได้ว่าเป็นชื่อของต้นไม้แต่ละต้น
พลอย ค่ะ
แต่หมายถึงว่าเป็นชื่อพันธุ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่เราตั้งขึ้นมาเองอ๋อ
ในไร่เรา พลอยนพเก้า
เราไปสวนอื่นแล้วเราบอกว่าเอาพลอยนพเก้าเขาอาจจะงงนะว่าเอ้ยพลอย
งงนะคะใช่ค่ะ
คุณมาผิดสวนหรือเปล่าที่นี่ไม่มีนะ
ค่ะ
ขนาดชื่อพลอยนี่เราก็ยังจำไม่ค่อยได้เลย เพราะว่ามันเยอะมันหลายสายพันธุ์นะเนาะเป็น10สายพันธุ์เลยนะที่เนี่ย
ค่ะ แม่เขาคืออบูดาเบีย แต่พอมาอยู่ในไร่เราเราจะเรียกเขาว่าพลอยมุกดา เป็นพันธุ์ที่ทานผลสุก
พวกนี้มันต้องกินแบบสุกคาต้นอย่างนี้เหรอคะ
บ่มได้ค่ะ เหมือนเราตัดกล้วย
มันตัดกล้วย
ทั้งเครือที่ยังเป็นลูกเขียวๆแล้วเราก็แขวนไว้ เขาก็จะทยอยสุกนะเหมือนกันค่ะ จะให้สุกเสมอกันทั้งหมดเรามีวิธีการบ่ม ถ้าบ่มกล้วยบ่มมะม่วงเราใช้ความร้อน แต่ถ้าบ่มอินทผลัมเราจะใช้ความเย็นฟีที่ประมาณ-20 องศาถามว่ากี่วันต้องดูที่ผลเขาผลเล็กก็3 วัน 5 วัน คือเราต้องให้มันสุกถึงเนื้อใน ของเราในไร่ถ้าเป็นแปลงใหญ่เนี่ยเป็นเม็ดที่นำเข้า อย่างเช่นคาซาอีฟเนี่ยพันธุ์เรานำมาจากจอร์แดนคนถามว่าทำไมถึงคุณถึงชอบมาปลูกอินทผลัมพอดีช่วงหนุ่มๆคุณลุงก็ไปทำงานอยู่ตะวันออกกลางอยู่หลายประเทศพอกลับมาตัวเองไปเห็นมาไปกินมาชอบใจก็เลยมาศึกษาดูว่าที่นี่จะปลูกได้ไหมไร่นี้ประมาณ7 ปี แต่เราก่อนที่เราจะลงเนี่ยเราศึกษาข้อมูลอยู่ประมาณ2 ปี
ก็คือศึกษา
อินทผลัมในมีประมาณเกือบพันต้นที่มาทำเนี่ยเราก็คิดว่าทำเป็นงานหลังเกษียณกุ๊บกิ๊บโชคดีตรงที่ว่าเราได้คุณแม่มอบให้ประมาณ50 ไร่มาลัยเนี่ยคือชื่อคุณแม่ ปีนี้อินทผลัมจะออกผลผลิตน้อยมาก ปีที่แล้วต้นนี้ออกประมาณ8 จันเราก็ตัดให้เหลือแค่5 จันแต่ปีนี้เขาออกแค่จันเดียว
แสดงว่าปีนี้น้ำน้อยหรือเปล่าครับหรือว่าฝนน้อย
ไม่ใช่ครับเป็นอากาศคืออินทผลัมเขาจะออกผลผลิตได้ดีต้องหนึ่ง กลางวันนะกลางวันร้อน30 กว่าองศาคือแล้วกลางคืนต้องหนาว
หนาว
10 กว่าองศา ถ้าเลยจาก16แล้วเนี่ยไม่ดีแล้วค่ะปีนี้หนาว2
ไม่ดี
วันฝนตกหนาววันเดียวหยุดเนี่ยเป็นตัวแปรที่นอกเหนือการควบคุมจริงๆปุ๋ยไม่พอใช่ไหมเราก็เอามูลสัตว์ปุ๋ยคอกลงน้ำไม่มีใช่ไหมเราปั๊มน้ำขึ้นมาลงค่ะแต่พออากาศไม่ดีมันทำอะไรไม่ได้เลยแล้วพอช่วงเขากำลังจะแก่เนี่ยค่ะอากาศอย่างเงี้ยเป็นอินทผลัมจะไม่ชอบมากเลยปีนี้จะกระทบกันหลายหลายสวน10 กว่าต้นเขากำลังแทงจั่นออกมาเงี้ยค่ะกำลังพ้นมาหน่อยนึง
กำลังสวยเลย
หยุดหนาว
<chuckles> หยุดหนาว
พอหยุดหนาวเขาก็หยุด
เขาก็หยุด การเจริญเติบโต
หยุดใช่ค่ะเราเรียกว่าแท้งเยอะมากเลยค่ะปีนี้ทำงานเหนื่อยปีหนึ่งได้แค่ครั้งเดียวเพราะว่าอะไรคะกว่าผลที่จากการที่เราผสมเกสรจนกระทั่งเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เนี่ย150 วันครึ่งปีแล้วและอีกครึ่งปีนั่นคือการบำรุงดูแลต้นแต่ของพี่จะค่อนข้างดีนิดนึงคือพี่เป็นเกษตรอินทรีย์เคมีถามว่าใช้ไหมใช้ค่ะแต่ใช้ในเปอร์เซ็นต์ที่น้อย
นับจำนวนเลย บำรุงดูแล
30% MV คือเขาได้รับมาตรฐาน IFOAM แล้วก็พวก
อ๋อ
จำกัดจัดแมลงอะไรพวกนี้พี่ก็ใช้ชีวพันธุ์ชีวภาพเนี่ยค่ะเนี่ยคือตัวจับแมลงวันทอง แมงหวี่แมงอะไรพวกนี้ค่ะ เราจะไม่ได้พ่นยาในพื้นที่มากช่วงที่อากาศไม่ค่อยดีอย่างเงี้ย มันก็จะ ควบคุมเรื่องผลผลิตได้ยาก ยากกว่าที่ใช้สารเคมี
แม่จ๋าจะไปไหน
เจ้าของสวนไม่อยู่จะแอบมาดูอินทผลัมเขาหน่อย ยังไม่ถึงไหนเลยขาสั่นแล้วว่า
เสนอแนะนะลงมาเหอะ
ขึ้นมาแล้วไม่มีปัญญาเก็บมันสูงมากท่าทางจะไม่คุ้มไปซื้อเอาเหอะ
ซึ่ง ไม่น่าจะเหมาะกับเรา
ไปซื้อเอาเหอะ
ไปซื้อดีกว่าคุ้มกว่า
อุ้ยตรงนี้สวย เนี่ยตรงนี้สวย
เนี่ยค่ะองุ่นนะคะ อย่างเงี้ยแก่ค่ะ หวานมากเลยลองชิมชิมชิมเลยอ้าว
หน่อยชิมหน่อย
ใช่ไหม หวานใช่ไหมลองดู
ส่งมาเม็ดนึง
อืม
ลองชิมดูไหนเอาไอ้ที่เก็บมาแล้วมาเทียบกันดูสิมันก็ยังมีความเปรี้ยวแต่มันจะหวาน
มันหวานกว่า
อันนี้ตะกี้ที่เราเด็ดมาเมื่อกี้
แล้วมันก็จะไม่สุกนะ
เปรี้ยวปิดเลย
จะให้ดีต้องไปให้เจ้าของเขาเก็บให้เมื่อกี้จุ๋มว่าเก็บไม่รู้เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาเก็บให้
เอาเป็นว่าเราเข้ามาเนี่ยเราให้เจ้าหน้าที่เขาพาแนะนำแล้วเราก็ตัดพอประมาณแล้วเราก็ไปซื้อข้างนอกที่เขาตัด่ขายแล้วดีกว่า
ใช ใช่แต่มันแพงกว่า250ค่ะอันนี้ 120
อ๋อถ้าเรามาตัดเอง120
มันคนละพันกันนะนั่น
อ๋อคนละพันกันมัน
อันนั้นจะแบบไม่มีเม็ด
อ๋อมันขึ้นอยู่กับพันมากกว่านะไม่ใช่ว่ามาตัดเองราคาหนึ่งให้เขาตัดอีกราคาหนึ่งมันคือคนละพัน
ใช่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ก็คือเขาไม่ใช่คนละพันเลยข้างนอกคือไม่มีเม็ดอันนั้นคือ250คนละพันกันในนี้120
แล้วเราไปตัดของแพงมาด้วย
ไม่อันนั้นมีเม็ดอันนั้นมีเม็ดเมื่อกี้เราตัดมีเม็ด
อ๋อ
มีเม็ดมีเม็ด
ในเมื่อกี้ชิมแล้วเปรี้ยวแต่ว่ามีเม็ด ถ้าเอาให้ชัวร์นะลองเด็ดมาชิมลูกหนึ่งก่อนถ้ากินได้แล้วเราค่อยตัดดีกว่า นอกจากต้นองุ่นเขาก็จะมีจัดซุ้มถ่ายรูปให้ด้วยมาถ่ายรูปในไร่ได้แล้วก็ที่นี่เขาก็จะมีแปลงที่เป็นสวนดอกไม้ด้วยแต่ว่าต้องเป็นช่วงหน้าหนาวด้านโน้นก็จะมีบันไดขึ้นไปเป็นระเบียงนะคะจุดชมวิวมุมสูงขึ้นไปก็จะมองเห็นไร่องุ่นทั้งไร่นะคะวิว360องศาจะเห็นทิวทัศน์ที่อยู่บริเวณโดยรอบของไร่มีสุขด้วยนะคะ
อันนี้คือไว้มะละกา ถ้าเกิดมันแก่เต็มที่ลูกมันจะใหญ่กว่านี้ crimson ไร้เม็ด แล้วก็จะมี Beauty แล้วก็ Black โอ Black Opal ใช่ไหม Black Ball สีดำ
ปกติมันมีองุ่นนี้จะออกทุกช่วงของปีป่ะคะหรือว่าต้องเป็นเฉพาะบางช่วงรอบ
เดือนรอบ4 เดือนรอบ
4 เดือนรอบ
ใช่ค่ะพอหมดรอบนี้เดี๋ยวก็จะไปอีกทีหนึ่งกันยา
กันยา
ตุลาแล้วไปอีกทีหนึ่งก็ช่วงต้นปี ต้นปีกลางปีปลายปี
ต้นปีกลางปีปลายปีบางลูกมันก็จะมีพวกนกมีแมลงอะไรเจาะเขาก็จะตัดออก
ค่ะ ของโปรดนกค่ะ อุปสรรคใหญ่ของเราคือนก แล้วเราไม่สามารถกั้นสแลนเหมือนสนามกอล์ฟได้
พวกนี้มันต้องอะไรมันเจอต้องให้แดดเต็มที่ชอบแดด
ชอบแดด
จากที่เราได้ไปตัดองุ่นมาเรียบร้อยแล้ว
ดันด้นลำบากลำบนไปเก็บมานะครับ
ใช่ แต่ถ้าเกิดใครคิดว่าไม่อยากเข้าสวนไปเก็บเองเนี่ยทางด้านหลังเราก็เขาก็ตัดสำเร็จจำหน่ายแล้วนะคะ
เข้ามาที่สวนผึ้งนะครับ ก็อย่าลืมมาที่ไร่องุ่นมีสุขนะครับอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีครับ วันนี้พ่อจ๋าแม่จ๋าก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย